สวัสดีครับบ่าวพีสาวเจนครับ ลุงหนิงจะมาถ่ายยังนี่
ขาลงท่าน
ถ่ายกินข้าวลงทัน อันนี้เล่นมุกครับเล่นมุก มื้อนี้สิพาไปไสมื้อนี้
ย่างอ้อมวัด
อ้อมไปหยังวัด
เอ้า อ้อมไปน้อยใหญ่เขาหลักวัด
อ๋อ ลักวัด มันมีแต่ละเม็ดก็คือเก่าแหละลักวัด
อื ม
ครับวันนี้ วันนี้งานหยังก็ลืมอีกแล้ว
หืม
งานหยัง มื้อนี้งานหยัง
ฐานปียอดพระธาตุ
ฮะ
ฐานปี
ฐานปียอดพระธาตุ เป็นทองบ่
ทองคำ
ทองคำ
ห้าสิบสามกิโล
ห้าสิบสามกิโลป๊าด
กำลังดก
ห้าสิบสามครับห้าสิบสามกิโลนะครับทุกคนในยอดพระธาตุเลยเดี๋ยวบ่าวพีจะพาไปชมเลย
ห้ากับสิบสามนี่เป็นเท่าไหร่
ห้ากับสามกิโล ก็เป็นห้าสิบสาม
ห้ากับสามกิโลก็เป็นแปดกิโล
โอ้ บ่ได้บวกเนาะ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปช่วย แม่ครัวทำกับข้าวก่อนครับเดี๋ยวบ่าวพีจะพาไปชมครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับบ่าวพีกับสาวเจนครับวันนี้บ่าวพีกับสาวเจนก็จะมาช่วย ทำกับข้าว อันนี้เฮ็ดไปไสนี่เอื้อยแม่นเฮ็ดไปไสนี่ อ๋อเฮ็ด เฮ็ดให้ญาติโยมเพิ่นมากินครับ อันนี้ก็ภายใน วัดพระธาตุพนมนะครับอยู่ที่หลังวัดพระธาตุพนมก็จะเป็นกุฏิ ก็จะมีญาติโยมมาไหว้
นั่งให้นี่สักก่อน ลุงเน้นเขาไปนั่งกันไหมลูกไปนั่งเฉยๆค่ะลูก
ครับวันนี้ก็จะมี
อะไรนะลูก
ภาษาอีสานเอิ้นข้าวเปียกครับ
ใช้กระเปียกก่อนลูก
ข้าวเปียกคันภาษากลางก็ก๋วยจั๊บครับ
ฮะ ยกเก้าอี้
นี่ครับ
ถาชั้นเพศมาเดียวก็จะ ปิดเลยแกนะอ้อม
นี่โหน่ากินมากเลยครับ
กูถ่าชั้นเพศลูกเดียวเด้อ
แล้วก็มีแกงหน่อไม้ด้วย แกงหน่อไม้ครับ อ๋อแกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บเนี่ย ครับแล้วก็มี อันนี้ น่าจะเป็นเครื่องแกงหน่อไม้นะครับ
มาทำไม
คือทอดครับเลยก็เลยมาซอยครับ
อ๋อมาซอยอย่างคะ
ซอยเบิ่งครับ
บอกคะ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
มาแต่ไสคะ
อันนี้ผักหยัง หลายผักอยู่ครับ
เออ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ภายในวัดพระธาตุพนมนะครับทุกคนเดี๋ยว บ่าวพีก็จะพาไปชม ในวัดพระธาตุพนมเลย วันนี้ก็คนก็เยอะมาก คนเยอะจริงๆครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้ย่างหยังครับเนี่ย
ย่างแหนมจ้ะ
ย่างแหนมครับ
แหนมปลาส้มปลาดูส้มปลา
ส้มปลาโด
ส้มปลาโดครับ
ส้มปลากาย
ส้มปลากายนะครับ
มาจากสกลนคร
จากสกลนครหนองหาน
โอ้ หอมเป็นตาแซ่บเนาะครับ
อ่าเป็นกระแซ่ของพี่น้องกับคู่มาแต่
มันไม่เห็นอันนั้นมันมาเลี้ยงเย็น
สกล
งอก ตะนุดเลยฮะ
ครับ
พุดใหญ่อยู่ไสวะ
เคยกินอยู่ครับส้ม ส้มส้มปลาโดครับ
ส้มปลาโดนะคะ
นี่ไง
ส้มปลาโด
นี่ไงแกะให้ดูเนี่ยไล่สดนี่ไง
เออกำลังไล่สดค่ะ
นี่ไงค่ะ นี่ไงตัวอย่าง
ผมยกจำเนี่ย
โอ้ ลุงหนิงชิมดูลุงหนิงชิมดูแซ่บ
เอาชิมเลยค่ะชิมได้ค่ะ
ชิมชิม
ชิมเลยชิมเลย ไปกินคำใหญ่เด้อเบิดนั่นเลย
อายเพิ่นแน่อ่า
เบอร์เฮ็ดแจวขายบ่ปะล่ะ
ชิมโลจ้าชิมโลจ้
หาเฮ็ดอยู่ครับ
เจ้าบอก
า
บ่ได้ไปใส่
นี่ไง
เฮ็ดยัง
ไปแล้วอยู่หันแหละ
พวงบักยางเลยสวย
อ๋อครับ
มาจากหนองหานค่ะ
บ่มี บ่เป็นหยังดอกเลยเดี๋ยวเปียไปหากิน
อื้อ
ส้มปลาโดหนองห
กันเอง
หือ
โรงทานมีหลายอยู่
าน
เป็นจั่งใดรสชาติลุงหนิงฮะ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
บ่มีแต่โรงทานมันมีแต่ก็เจ้าหากินเองดอกบ่ให้ยาก
โอ้แซ่บอีหลีเบิ่งพุ่นน่ะ
เบิ่งกินอยู่เบิ่ง
นำเด้อ
ไอ้กดตรวจ แล้วจับ
เป็นมันห่อเนาะห่อไป
<laughs> เบิดซ้ำ
นั่งนั่งไงนั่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 ง
แหละ ห่อกระเปาะกระแปะแหละ
ครับเดี๋ยวเราก็จะไปไป ขึ้นไปในวัดพระธาตุพนมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชม ในวัดพระธาตุพนมเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากเลย ครับก็
สาวเจน
ติดตามช่องบ่าวพีสาวเจนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้บ่าวพีสาวเจนด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งงุ้งงิ้งให้พวกเราด้วยนะครับ